สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ่อดินนะคะ ทีมงานไหนไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอะไรนะ เจ้านมเย็น วันนี้ไม่ได้วิ่งกับเสี่ยตินนะคะ เพราะว่าเสี่ยตินไม่มีงาน น่าจะใกล้เสร็จแล้ว
แตรมาแล้วแต่ยังไม่มีเวลาทำงาน
มัมมอส แมมมอสแมมมอสขับ เจ้านมเย็น อันนี้น่าจะเทไม่ค่อยไกลนะ เพราะว่าแป๊บๆก็พากันกลับมาแล้วอะแต่รถเยอะอยู่นะ ก็ยังไม่เสร็จหรอกเหลืออีกเยอะอยู่ด้วยนี่นึกว่าจะใกล้เสร็จแล้ว โอ้ไปทางตรงนี้มันก็จะนี่ไหนนี่ กว่าจะไปถึงถนน ก็ต้องแบบว่า คลาน คลานไปเรื่อยๆแต่แมมมอสเพิ่งไปถึงตรงนั้นเองอ๋อ แก้วนภา อู้ซึ่งไม่ค่อยยากเท่าไหร่ โอ้200ขุดได้นี่ ไม่ได้สังเกตเลย อู้ หู แป๊บเดียวเองก็เต็ม แต่ตอนนี้ไม่มีรถมาเลย โอ้ บุ้งกีมันใหญ่นะคะ ตักแป๊บเดียวก็เต็มแล้วเนี่ยค่ะ ยังไม่มีรถมาเลย อ้าว มีมาแล้ว โรบอคอป ค่อยๆคลานไป เพราะว่าอะไรนะ มันวิ่งผ่านหน้านะ ทีมงานแก้วนภา ทำไมไม่คุ้นชื่อเลยอ่ะ น่าจะครั้งแรกที่ได้มาถ่ายทีมงานนี้นะ หรือเปล่า โรบอคอปสี เทา แลมโบเหลือบม่วง เหลือบม่วงเหลือบฟ้าด้วยมั้ง ไม่แน่ใจนะ น่าจะฟ้าด้วย แต่ที่แน่มองไปเด่นมากเลยก็คือสีม่วง มาแล้ว อันนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เสียงสายพานแอร์หรือเปล่านี่ FRR 210โอ้ สวย โอ้ PS ประดับยนต์ แก้วนภา สวยอ่ะคันเนี้ย เมื่อกี้ใส่ไปแล้วหนึ่งบุ้งกีนะ น่าจะประมาณ3 3 โอ้ 3 4 อู้ก้อนใหญ่ 2แล้ว แต่อากาศร้อนมาก ร้อนมากเวอร์ ไอ้หน้าหนาวหรือหน้าร้อนเนี่ย งงมาก ตอนเช้าก็เย็นเย็น ตอนค่ำๆก็เย็น โอ้ยโอ้ยกระโปรงเปิด เดี๋ยวจะจบคลิปไปด้วยคันนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อนะคะ ไปรับคนขับน้องมะนาว สี่ตัก โอ้ อันนี้ด้วยนี่ มีเทอร์โบด้วยคันนี้ โอ้ สายฮอน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดั้มรถขุด by Teacher Nin ด้วยนะคะ นี่ เอาเดี๋ยวดูคันนี้ จะคลานไปถึงใช้เวลาอยู่นะ ใช้เวลาออกจากบ่อพอสมควร ประมาณ 2 นาทีได้ เพราะว่าระยะทางก็ไม่ได้ไกล แต่มันไปเร็วไม่ได้นะคะ ทางมันจะหนืดนิดนึง โอ้ มาแล้วหนึ่งอีกคันหนึ่ง คันสีเขียวแบบ เขียว เขียวตะโกนอะยังไม่ถึงไหนเลย อู้ร้อนมาก นี่แล้วโอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปรับพี่ภาคก่อนนะคะ